ขอบฟ้า ทิ้งโค้งไกลๆ สีสวยสดใส ทาบทา จะสี ไรเรียงเคียงไป เส้นโค้งเส้นใหญ่ ทาบมา เมื่อยามตะวันร้อนร้อน แสงแดดสอกซ้อน เมฆบน ถูกฝน ละอองปลิวว่อน โอนอ่อนสวยนวล ชวนยน ม่วงครามน้ำเงินชวนมอง เขียวเหลืองเรืองรอง แสดแดง ทอดโค้งโยงฟากฟ้าทอง อ้อมโอบประคอง โลกไว้ภายใน ให้สายรุ้งนั้นคือสะพานข้ามลำธารผ่านภูผาผ่านเมืองแม่แดนศรีวิไล ผ่านป่าดงพงไพรพนา ข้ามมหาสมุทรไกลสุดตา ทอดต่อยองทั่วทุกแดนเชื่อมทุกแคว้นให้ถึงกัน ก้าวข้ามเดินไปบนสะพานมือประสานกระชับมัน ไม่กีดกัน แบ่งผิวพรรณ ให้สายรุ้งนั้นคือสะพานข้ามลำธารผ่านภูผาผ่านเมืองแม่แดนศรีวิไล ผ่านป่าดงพงไพรพนา ข้ามมหาสมุทรไกลสุดตา ทอดต่อยองทั่วทุกแดนเชื่อมทุกแคว้นให้ถึงกัน ก้าวข้ามเดินไป บนสะพานมือประสานกระชับมัน ไม่กีดกัน แบ่งผิวพรรณ
หนูมีความสุขที่ได้มาเป็นเด็กสร้างโลก และหนูมีความสนุกที่ได้เล่นเกมกับพวกพี่ๆ แล้วก็
เด็กสร้างโลกสร้างขึ้นมาเพื่อจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สร้างโลกของเรา แล้วก็ได้รู้จักพี่ๆหลายคนเพื่อนๆหลายคนด้วยค่ะทำสิ่งดีๆให้โลกของเรา แล้วก็ทำบ้านดินด้วยค่ะขอบคุณ
ก็ได้ปั้นดิน ได้ วาดภาพ ได้เขียนหนังสือ แล้วก็ได้เขียนโปสการ์ด แล้วก็ได้ทำบ้านดินด้วยครับ
เด็กสร้างโลกสร้างขึ้นมาเพื่ออยู่กับสิ่งแวดล้อม เป็นเพื่อนกับแวดล้อม แล้วก็ได้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การที่เราได้เป็นเด็กสร้างโลกเราก็ได้อยู่กับสิ่งต่างๆ และได้อยู่กับธรรมชาติมากมาย และเราก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆอีกสถานที่หนึ่ง ที่เขาก็อยู่กับอนุรักษ์ธรรมชาติเหมือนกับเรา แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มีเพื่อนแบบนี้ และเราก็สนุกที่อยู่กับค่ายมากมายค่ะ
มีเพื่อนๆที่อยู่ที่ตะโกล่าง หนู ชอบพี่วิอะค่ะ เขาตัวใหญ่ดี ผมก็หงิกค่ะ
หนูเพิ่งได้เป็นเด็กสร้างโลกก็วันนี้ เพราะหนูได้ยินเด็กหญิงสุภลักษณ์ปลดเปลื้องกับพี่เฟิร์นเขาบอกหนูมา หนูก็คิดว่ามันสนุกดี หนูก็เลยขอเขาให้บอกยายแจง หนูก็เลยอยากจะเป็นมั่ง
เพื่อโลกนี้ใหญ่ค่ะ
อ๋อโลกมันใหญ่ใช่ไหมเราก็ต้องช่วยเด็กๆช่วยกันสร้าง <laughs>
ช่วยกันสร้างโลก
อ่าอะไรอีกหนูรู้สึกอะไรอีก
หนูรู้สึกว่าหนูรักโลกค่ะ
หนูรักโลก โอ้โห ใครสอนเนี่ยคำเนี้ย
ดีต่อสิ่งแวดล้อมคือ ใช้ ดินทำเป็นตัวอาคารค่ะไม่ใช้ปูน
บ้านนี้เขาใช้ทรายทาสีไม่ต้องเปลืองเงินไปซื้อสีทาบ้านค่ะ
บ้านดินเย็นค่ะ เย็นมากค่ะ
บ้านดินก็เอาทรายมาตกแต่ง แล้วก็ไม่ต้องซื้อปูนไม่ต้องซื้ออิฐให้เปลืองเงิน
บ้านดิน ทำไว้เพื่ออนุรักษ์สิ่งธรรมชาติครับ บ้านดินนะคะก็พวกเฟอร์นิเจอร์เราก็ใช้สิ่งธรรมชาติมาทำแล้วไม่ได้ซื้อมาทำค่ะ
ดินเราทำดินเพื่อเพื่อทำอิฐไม่ต้องไปซื้ออิฐให้เปลืองตังค์ค่ะ
เราไม่ต้องตัดไม้ทำลายป่ามาทำบ้านแล้วก็ไม่ต้องซื้ออิฐมาทำบ้านดินด้วยค่ะ